เอาครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ครับเป็นการเปิดตัวชุดคุมแห้งนาปี ชุดที่ดีที่สุดนะครับผมมีชื่อว่าแฮปปี้คุมแห้งครับพี่น้องครับนี่เนี่ยซึ่งประกอบไปด้วย ST Star Host 2E นะครับแล้วก็ Bio Safer นะครับแฮปปี้คุมแห้งครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายครับผมนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะเอาครับพี่น้องครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำกับพี่น้องปองปายนะครับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันนี้ เราจะทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคุมแห้งในข้าวนาปีนะครับปี 2567 ของเราครับผมพี่น้องครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ไทยเจริญพาณิชย์นะครับผมนี่เนาะเป็นร้านจำหน่ายเคมีภัณฑ์นะครับที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับมีความเข้าอกเข้าใจนะครับกับพี่น้องเกษตรกรของเฮาเนาะและก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์นะครับเพิ่นสิมาเว้าจ๋านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคุมแห้งนาปีเนี่ยครับชุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับไปพบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผมสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเฮีย
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับผม ครับ
อย่างที่ผมได้ไตเติ้ลเกริ่นนำไปเรียบร้อยแล้วว่าฤดูกาลนาปีกำลังจะมาแล้ว
ครับ
มีพี่น้องหลายๆท่านนะครับผม อยากที่จะคุมหญ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการหว่านแห้ง
ครับผม ครับ
ในหลายพื้นที่เลยนะครับผม
ครับ
ก็เลยอยากจะได้ชุดคุมแห้งที่ดีที่สุดในปี 67 ของเราครับเฮียครับผม
ครับผมครับก็สวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับวันนี้ทางอาจารย์ขวัญชัยนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมมายามถึงร้านกันเลยนะครับ
ครับ
ก็ปีหนึ่งนะครับสำหรับข้าวนาปีเราก็จะเจอกันปีละครั้งกันนะครับ
ปีละครั้ง
เราวนมา
ครับ
วนรอบ
ครับ
มานะฮะในช่วงเดือนเมษาพฤษภากันนะครับตอนนี้ก็ไปปลายเดือนนะครับอาจารย์เนาะ
ครับ เป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลนาปี
ครับผม
ซึ่งพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ครับ
หลายๆพื้นที่นี่มักที่จะเขาเรียกว่าทำนาโดยวิธีการหว่าน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าในการทำนาปีปัจจุบันนี้นะครับนาดำนี่หายากขึ้นเรื่อยๆครับอาจารย์
อืม โอ้หายากเนาะ
นะครับด้วยเรื่องของแรงงานด้วยเรื่องระบบชลประทาน
ครับ
นะครับส่วนใหญ่เลยก็คือหว่านรอฝน
อ๋อ
หว่านรอฝนก็คือเน้นหว่านเป็นหลักเลย
เขาเรียกว่าหว่านแห้ง
นะ หว่านแห้ง
หรือบางพื้นที่บ้านผมเรียกว่าผายแห้ง
ผายแห้งเลยนะครับหว่านแห้งผายแห้งหว่านสำรวย
เป็นลักษณะ อ๋อเอาเลยมี
ก็คือ หว่านรอฝนทั้งหมดเลยครับอาจารย์ครับก็จะในบางพื้นที่ที่ลุ่มๆหน่อยอาจจะมีเริ่มไปบ้างแล้วแต่ก็ยังน้อยแต่ชุดใหญ่ๆจริงก็คือเนี่ยพฤษภานี่แหละครับอาจารย์
อ๋อครับผมครับ อืม ครับ อืม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้นี่เลือก อากาศแปรปรวนเฮีย
ครับ
มีพี่น้องแค่ไม่ถึง 5% เนี่ยที่ทำไปแล้ว
น้อยมากครับอาจารย์
แล้วก็บ่นอย่างบ่นอุบเลย
ครับ
ว่าฝนไม่มาสักที
ฝนไม่มาแล้วเม็ดข้าวก็จะแห้งไปนะมดก็จะมากินเมล็ดข้าวสาร
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ นี่ก็คือสภาพอากาศปีนี้นะมันแล้งจัดนะครับแต่ว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านะกรมอุตุได้พยากรณ์ว่าประมาณวันที่1วันที่2นี้ก็จะสิ้นสุดฤดูกาลแล้งละ
ครับ อืม โอ้ครับ
ก็จะเข้าฝนวันที่3พฤษภาคมกันนี้ครับอาจารย์
ก็ต้องเตรียมการ
เตรียมการ
ครับ
อย่างที่ผ่านมาในคลิปที่ผ่านมาเราก็ออกไปแล้วเกี่ยวกับการกำจัดวัชพืชแบบล้างแปลง
อืมครับ
นะด้วยโฟต้าบวกอาวอนการ์ดครับอาจารย์
ครับคลิปก่อนที่ผ่านมาครับผม
ครับอันนั้นดินแห้งๆฉีดได้เลย
อ๋อครับ
นะเพราะฉะนั้นอีกไม่กี่วันจะเริ่มมีความชื้นมาก็พอดีเลยนะการตายก็ไถเตรียมหว่านแห้งนะ
ครับ ก็ต่อเนื่องกันเลยกับตรงนี้เนาะ
ครับผมครับผม
เป็นไงบ้างครับเรื่องของการที่บอกว่าคุมแห้งแฮปปี้คุมแห้งอย่างที่ผมไตเติ้ลไป
ครับผมสำหรับแฮปปี้คุมแห้งเนี่ยเราก็รู้จักกันมาปีนี้เป็นปีที่3ถึงปีที่4แล้วครับอาจารย์ครับเกษตรกรก็ให้การตอบรับมาแล้วก็ผลงานนี่ไปทั่วประเทศเลย
อืมครับครับ อืม
นะทางอีสานตั้งแต่อีสานเหนืออีสานกลางอีสานใต้แล้วทางภาคเหนือ
อืม
คิดว่าจะไม่เยอะอาจารย์ส่งมาให้ลูกค้าทาง
อืม
แพร่ทางพะเยานี่เยอะมากเลยนะครับทางเชียงใหม่บนดอยครับอาจารย์
อืม อืมอืม
บนดอยนี่มีการใช้แฮปปี้คุมแห้งนี่เยอะมากๆนะจากประวัติการส่งเข้าไปเมื่อ
อ๋อ ที่
2-3 ปีที่ผ่านมาอาจารย์
คือการทำนาในส่วนมากคนอีสานนี่ก็คือ
ครับ
จะเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าหว่านแห้งนี่มากที่สุด
ครับ
แล้วก็มีภาคเหนือด้วยเหรอเฮีย
ภาคเหนือนี่บนดอยครับอาจารย์แล้วก็ตามพื้นราบเองที่เป็นแบบช่วงพื้นราบนะในช่วงที่ทำนาได้
อ๋อครับ อืมอืมอืม แล้วก็
ก็มีเหมือนกัน
ภาคกลางบางส่วน
ภาคกลางบางส่วนนะครับรอยต่อไปทางอุทัยทางนั้นนะฮะ
อืม อืมอืม
นครสวรรค์ฝั่งที่ติดตรงไปทาง ชายแดนหน่อยทางเมืองกาญหน่อยทางนั้นนะก็จะเยอะหน่อย
ครับ ครับหรือว่าภาคไหนก็แล้วแต่นี่ถ้าหว่านแห้งนี่ใช้ได้เลยไหม
ใช้ได้เลยนะครับนี่ก็คือนาหว่านแห้ง
อืมครับ ครับ
ทีนี้การที่จะใช้แฮปปี้คุมแห้งให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับอาจารย์ขั้นตอนการทำนาปีนะครับอันดับแรกเลยล้างแปลงด้วยโฟต้าหลังจากนั้นต้องทำการไถดะและไถแปร
อ่า อ๋อ ไถดะไถฮด
ไถหักไถฮุกก็คือก้อนใหญ่ๆมันจะเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนนะอาจารย์
แปลงเนี่ย อ๋อ ครับครับครับ
อันนี้เขาเรียกว่าบางคนจะไถรอก่อน
อ่า
เพื่อลดเรื่องวัชพืชแล้วก็เพื่อเป็นการกลับหน้าดิน
อ๋อ
กลับหน้าดินทำให้ดินเกิดการกระตุ้นหน้าดินทำให้
ครับ
ประสิทธิภาพของดินเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก่อนที่เขาจะหว่านจริงนี่เขาจะเอาเรียกว่ากลุ่มโรตารี่นี่อุปกรณ์นะฮะ
อืม อืม ไอ้ตรงปั่นน่ะ
ตรงปั่นให้ดินละเอียดยิบเลยนะการที่เราจะใช้คุมแห้งให้ดีสุดนี่ต้องปั่นให้เป็นฝุ่น
ไอ้ อ๋อ ให้เป็นฝุ่นให้เป็น
เป็นฝุ่นเลยไงๆเลยยัน
ไงไง ไงอ๋อ
ไงๆถึงประสิทธิภาพสูงสุดแต่ถ้าเป็นเหลือเป็นก้อนๆขนาดนี้นี่
ครับครับ อืม ก้อนโคโลเคเลไม่ดี
ไม่ดีเลยนะแนะนำไม่ให้ฉีดถ้าเป็นก้อนโคโลเคเลเลยนะอาจารย์
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ต้องเป็นฝุ่นไงๆฝุ่นตลบตลบได้เลย
อืมเอาเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะลงพื้นที่ได้ดูว่าที่บอกว่าง่ายๆที่บอกว่าโคโลเคเลนี่เป็นยังไง
ได้ ครับ ครับอันนี้คือประสิทธิภาพของการใช้แฮปปี้คุมแห้งให้ได้ผลสูงสุดคือดินต้องละเอียดยิบเลยหรือเป็นฝุ่นที่เรียกว่าฝุ่นไงๆกันนะฮะ
อืมครับ ครับ อืมครับ อืม อ๋อนั่นก็คือขั้นตอนวิธีการเนาะ
ครับ วิธีการที่ดีสุดทีนี้
อืม
ตัวแฮปปี้คุมแห้งนี่มันจะทำอะไรได้บ้างนะแฮปปี้คุมแห้งนี่ประกอบไปด้วยยา 3 ตัวด้วยกัน
สามตัว
ตัวแรกเลย ST Star นี่นะครับ ST Star ตัวนี้เป็นตัวคุมวัชพืชใบแคบเป็นหลักเลย
อืมนี่ ใบแคบ
ใบแคบ
อ๋อครับ
นะครับเนี่ยพวกคุมวัชพืชใบแคบก็คือใบแหลม
เออ
นะครับพวก
เออ
หญ้าก้องแขนหญ้าข้าวนก
เออ
พวกนี้มันจะคุมได้
เออ
หญ้าที่ขึ้นจากเมล็ดเท่านั้นนะครับ
จากขึ้นเมล็ด
ครับแต่ถ้าหญ้าที่ขึ้นจากแขนงอย่างพวกหญ้าขนหญ้าอะไรคุมไม่ได้นะอาจารย์
หญ้าหัวหญ้าที่มาจากแขนงแรงต่างที่เอาโฟต้าก็เรากำจัดไปแล้ว
อันนั้นใช้โฟต้าล้างแปลง
เอาล้างแปลงไปแล้ว
ครับอันนี้จะคุมเฉพาะวัชพืชที่ขึ้นจากเมล็ด
เมล็ดเท่านั้น
ใช่ครับเป็นพวกหญ้าตีนติดตีนกาปากควายดอกขาวข้าวนกพวกนี้คุมได้หมดเลยนะครับคุมแห้งๆเลยอาจารย์แห้งขนาดดินฝุ่นๆได้เลยไม่ต้องรอความชื้น
เอาอืม อืม เออ เอส อืม ครับ
นะครับนี่คือ ST Star
ST Star ตัว
ส่วนตัวที่2 โฮส 2E
ครับ
นะครับโฮส 2E นะส่วนใหญ่คุมแห้งหลายๆบริษัทจะไม่มีตัวนี้
อืม
ตัวนี้มีบทบาทเด่นคือ
คือ
คุมวัชพืชตระกูลกกและใบกว้างเก่งมากๆ
กกและใบกว้างอ๋อครับครับครับ
กกและใบกว้างเนี่ยต้องโฮส 2E ยาคุมแห้งที่เกษตรกรฉีดไปทำไมชอบหลุดเพราะว่าตัวกลุ่มของ ST Star นี่คุมเด่นเฉพาะใบแคบครับอาจารย์
อื
ถ้ากกและใบกว้างต้องเป็นโฮส
ม
2E เท่านั้น
อืม
นะครับใบกกใบกว้างก็พวกหังกาพวกไข่เขียดพวก
อืมอืม ครับอ๋อ
ไอ้ผือนา
ตระกูลผือเล็กๆเนี่ยอ๋อผือ
ใช่ครับแล้วก็พวกใบกว้าง
มีเมล็ดมีในเนี่ย
ครับพวกนี้ต้องใช้โฮส 2E ในการควบคุมเพราะฉะนั้น
เออ อ๋อ ครับ
ST Star บวกโฮส 2E จึงเหมาะกันมากเลย
ได้ทั้งแคบแล้วก็กว้าง
ใช่ครับผมครับส่วนตัวที่ 3 Bio Safer นะ
อืม อืม
Bio Safer ตัวนี้ถ้าเรียกภาษาบ้านๆให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ ยาจับหน้าดิน
จับหน้าดินเหรอเฮีย
สำหรับยาคุมแห้งและยาคุมเลน
อ
ได้อยู่ 2 อย่างนะไปใช้ทางบงทางใบไม่เด่นแต่ถ้ามาจับหน้าดินนี่
ืมอืมอืม คุณสมบัติคือยังไงฮะจับหน้าดิน
จับหน้าดินก็คือว่าจะทำให้ประสิทธิภาพยา ST Star และโฮส 2E นี่เกาะหน้าดินได้แน่นขึ้นกว่าเดิม
อ๋อนี่หน้าที่ของเขานี่ตรงนี้
ตัวไปเคลือบเลยเหมือนโล่อาจารย์เหมือนโล่ไปกันแล้วก็ทำให้ตัว
อ๋อ
ST Star แล้วก็โฮส 2E จับไปหน้าดินได้ดีขึ้นมากๆนี่ก็คือ
ครับผม
Bio Safer หนึ่งเดียวของประเทศไทยนะที่ทำสินค้ากลุ่มนี้ออกมา
ไบโอเซ โอ้ อ๋อนะครับ
ไม่มีใครทำออกมานะสำหรับยาจับหน้าดิน
อืม
Bio Safer
ครับสรุปแล้ว
สามอย่างนี้บวกกันเลยครับอาจารย์
ST Star คือใบแคบหญ้าใบแคบเก่งใบแคบ
เก่งใบแคบ โฮ 2E
โฮส 2E
กกและใบกว้าง
โอเคแล้วก็
Bio Safer จับหน้าดิน
จับหน้าดินนะครับรวมเป็นแฮปปี้คุมแห้งนะครับแฮปปี้คุมแห้งจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้
ครับ แฮปปี้คุมแห้ง ครับผม
แล้วตอนนี้เรื่องของขนาดการใช้เฮียเป็นยังไงบ้าง
ครับผมสำหรับเรื่องของ 1 ชุดนี้
ครับ
ST Star นี่ประกอบด้วยขนาด 1 ลิตรนะครับโฮส 2E นี่500
อืม
ซีซีแล้วก็ Bio Safer 500 ซีซีชุดนี้ได้พื้นที่
ครับ
10 ไร่ครับ
10 ไร่
10 ไร่เลยนะครับ
ชุดหนึ่งได้ 10 ไร่เลย
ใช่ครับชุดหนึ่งได้ 10 ไร่เลยครับอาจารย์ครับ
ครับครับครับ
ประหยัดมากๆนะเป็นยาคุมแห้งที่ประหยัดแล้วได้ทั้งใบแคบและใบกว้าง ครับผม
ครับผมเอาสำหรับแฮปปี้คุมแห้งของเราเนาะเอาครับส่วนท่านใดที่มีความสนใจครับเฮียครับผม
ครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับส่วนทางออนไลน์ก็แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube Facebook TikTok และก็ Line ID ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับแล้วก็ชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดวันของอ้ายเต้าหนวดครับอาจารย์
ครับผม
ก็สามารถติดต่อมาได้สะดวกช่องทางไหนติดต่อมาช่องทางนั้นได้เลยครับ
อ้าวครับผมนี่ก็คือเรื่องของการเปิดตัวนะครับสำหรับแฮปปี้คุมแห้งของเรานะครับในนาปีครับ2567ครับเฮียอย่างเป็นทางการเนาะ
ครับผม
ส่วนคลิปรายละเอียดต่างๆ
เดี๋ยวลง
คลิปต่อๆไปเราจะลงพื้นที่เลย
ได้ครับอาจารย์
ลงภาคสนามเลยนะครับเพื่อให้
ครับเพราะเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกหลายตัว
อ๋อครับผม
โดยเฉพาะตัวโดดเด่นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอาจารย์
ตัวไหนฮะ
3พลังบวก
โอ้สามพลังบวกนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับในการติดตามกันแล้วกันนะครับเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยวัฒเกษตรนะครับพร้อมกับเฮียอุ๊ดนะครับผมขอลาพ่อแม่พี่น้องปอกไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแฮปปี้คุมแห้งของเรานะครับ